You ain't alone, even when nobody's home. And all the thoughts in your head, they're in mine too. All of the drugs that they put you on, they're messing you up, and me too. It hurts me when I hurt you. When you're stressing, I stress too. If you need me, I need you. 'Cause it hurts me when I hurt you. When I stare up at the stars, I can feel your heart beating like a drum, but dum dum dum, but dum dum, but dum dum dum. Even a man on the moon needs somebody to need him, like I need you, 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 you. I'm going through it with you too. Everything you're going through. Mm. The phone work both ways. Yeah, you got one too. And I'm calling you out. I need you. 'Cause I, I just wanna know you're there, right there when I'm all alone. 'Cause I, I just wanna know you're there, right there. When I stare up at the stars, I can feel your heart beating like a drum, but dum dum dum, but dum dum, but dum dum dum. Even a man on the moon needs somebody to need him, like I need you, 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 you. I'm going through it with you too. Everything you're going through. Mm. I'm going through it with you too. Your problems, my problems, we'll find a way to solve them. It's your battle, I don't need it, but I'll fight it too. When I stare up at the stars, I can feel your heart beating like a drum, but dum dum dum, but dum dum, but dum dum dum. Even a man on the moon needs somebody to need him, like I need you, you, you,
Six hours later.
you, you, you. I'm going through it with you too.
Everything you're going through. Mm-hmm. I'm going through it with you too. You ain't alone.
มาแล้วเฮียเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับก็ตอนนี้ก็สี่ทุ่มนะครับ
อ่า จอไม่ติดครับเฮีย
เอ้าสี่ทุ่มนะครับ
โอ้โหจะสี่ทุ่มแล้ว
ก็เร็วกว่านิดนึงนะครับผมเร็วกว่าที่ตั้งใจนิดนึงตอนนี้อาจารย์แซมนะครับอาจารย์อาจารย์แช่มอาจารย์แซมเราก็
เฮีย พี่บังแซม
แนะพี่บังแซมก็แนะนำลูกค้านะครับส่วนเฮียก็ตรวจรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเรานัดลูกค้าไว้ห้าทุ่มนะครับผมก็เร็วขึ้นเร็วกว่าที่คิดนะครับแต่นี่ก็ยังแนะนำการใช้งานอยู่นะครับก็เดี๋ยวเฮียมาสรุปคันนี้ให้ว่ามีทำอะไรบ้างนะครับ
ห้าทุ่ม เร็วกว่าที่คิด เฮียอันนี้ผมสงสัยนิดนึงไอ้วันก่อนอ่ะคันคันรอบที่แล้วอ่ะก็ติด
ครับ
ambient light เหมือนกันทำไมใช้เวลาต้องสองคืนเลยเนี่ยคันนี้เขาทิ้งรถตอนเช้าตอนนี้สี่ทุ่มเสร็จแล้ว
อืม โอ้โห คันนี้เราเตรียมของไว้แล้วลูกค้าเขา
อ๋อ
มาเลือกของไว้นะครับแล้วเราก็เตรียมพันสายไฟพี่แมนก็พันไปประมาณก็ สามสี่ ชั่วโมงครับเฉพาะพันสายไฟอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ ล่นเวลาได้
ใช่ร่นไฟฟ้าและร่นเวลาแล้วก็พวกไฟ Starlink เนี่ยเราก็เก็บกันน้ำเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราซีลให้รอก่อนพวกนี้
อืม แล้ว
process นี้ก็ครึ่งวันอยู่แล้ว
แล้วไอ้อ้วนที่ยืนยืนอยู่นั้นทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมันนั่งมันเล่นเกมครับ ใช่ครับผมมานั่งเล่นเกมไอ้อ้วน
อ๋อ
อ่ะ วันนี้มาเช้านะครับ
อ๋อมาเช้า
ปกติมาเก้าโมงวันนี้มันมาเจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่ง
ใช่ไหม
พี เอ็ม ใช่ไหมพี่
ทุ่มสามสิบครับก็เดี๋ยวพี่แมนสรุปให้นะครับคันนี้ก็ชุด Happy Meal ต้นตำรับนะครับดูดยกฟังนะครับผมก็ตามนี้เลยแหมทำงานโคตรเนี้ยบนะครับผม
อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
smooth ต่อไปนะครับก็ไฟ Starlink บอกเลยว่าก็โคตรสวยครับดูสิสวยป่ะ
ไปตาลิง สวยจัด สวยเลยครับเนี่ย
โอ้โห แจ่มโบ๊ะนะครับแล้วก็
ต้องยืดแบบ ยืด insert ยาว
ต่อไปก็กล้องกระจกมองหลัง
ๆต้องกระจกมองหลัง
ก็เพิ่มมุมมองในการมองด้านหลังนะดูดิมีกี่กล้อง
โอ้ สองกล้องแล้วเมียสองกล้องหน้าหลัง
สองกล้องนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกอ้วนมีอะไรอีก
อ่าแปะมีอะไรวะ
อ่า fishbone fishbone
โบนอ๋อใช่
ไฟก้างปลากันชนสวยไหม
สวยอะเมียแยกไปให้แล้ว
อ่าสวยอ่าสวยมากโอ้ก็ประมาณนี้ครับก็เยอะอยู่นะ
กำลังจะป้ายยา dashboard คาร์บอนอยู่อะเมีย
โอ้ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าใส่ย้าย
<laughs>
ambient light แล้วไม่งั้นต้องย้ายสองรอบนะครับ
ไว้รอบหน้า ไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า
เอาไว้รอบหน้าไว้รอบหน้าก็คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
ก็
เกาสิฮะ
เพื่อนๆที่เห็นคลิปนะถ้าสนใจนะครับกำหนดจริงๆคันนี้มันไม่เสร็จหรอกมันต้องสองวันกับหนึ่งคืนนะครับแต่อันนี้เรามีเตรียมงานเตรียมพันสายไฟชุดสายไฟอย่างฟรังเนี่ยครับพี่สันก็มาพันเอาไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับเราเตรียมงานเกือบเกือบทั้งวันเหมือนกันน่ะก็เตรียมช่วงประมาณสิบโมงอะครับ
ทั้งวัน ประมาณประมาณวันหนึ่ง
สี่ห้าโมงเรียบร้อยแล้ววันรุ่งขึ้นลูกค้ามาเราก็ลุยกันตั้งแต่เก้าโมงนะครับก็ถึงห้าทุ่มประมาณนี้นะครับใครสนใจแต่งเทสลานะครับเน้นสินค้าที่มีคุณภาพมีให้เลือกนะครับตอนนี้พี่แมนก็มีให้เลือกหลักๆอยู่สองแบรนด์นะครับการติดตั้งที่เราดูแลกันเองนะครับรับประกันเนี้ยบเฉียบแน่นอนนะครับไม่ลวกแน่นอนนะครับไฟไม่ไหม้แน่นอนนะครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เจาะประตูนะครับพันสายให้ทุกจุดนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยไม่ต้องพูดแล้วประเด็นนี้เพราะว่าเราทำมาอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับโอเคไหมก็สนใจก็ทักมา
มันแน่นอนอยู่แล้ว
KC Racing นะครับ เดือนนี้ก็จะมีคิวหลักๆอยู่ประมาณอีก หกเจ็ด คันนะครับ ที่เหลือก็ยังพอว่างอยู่ นัดกันมาได้เลยนะ ฝากร้านด้วยนะครับ KC Racing
เอ๊ะเนี่ยมีแววว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ บี วาย ดี Seal จะมีของแต่งใช่ไหมเฮีย
ประตูดูดนะครับ
ประตูดูดอ๋อ
สั่งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประตูดูดนะครับ ที่จีนไม่มีฝาท้าย แต่ว่าบ้านเรามี option ฝาท้ายก็ไม่ต้องนะครับ ประตูดูดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอว่าประตูดูดอ่ะ มีแน่นอนนะครับ มีแน่นอน พี่แมนโชว์ให้ดูก่อนนะครับ
Even when nobody's home,
อ่าแจ่มเลยนี่มันปอร์เช่
โรงงานส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่มันปอร์เช่ไทคานหรือเปล่าเนี่ย
too. All of the drugs
เดี๋ยวเจอกันนะครับประตูดูดซิล
ประตูดูดซิล
นะครับหมื่นกลางๆนะครับ เดี๋ยวพี่แมนขอทำราคาให้นะครับ
messing you up, and me too.
โอเค
เฉียบแน่นอนครับผม
เฉียบเลย
ประมาณนั้นวันนี้ก็ขออนุญาต
I hurt
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเค
If you need me, I need you. 'Cause it hurts me when I hurt you. When I stare up at the stars, I can feel your heart beating like a drum, but dum dum dum, but dum dum, but dum dum dum. Even a man on the moon needs somebody to need him, like I need you, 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 you. I'm going through it with you too. Everything you're going through. Mm-hmm. The phone work both ways. Yeah, you got one too. And I'm calling you out.